FC ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับหลังจากเมื่อเช้าเราไปดูทีมงานไล่วิจิตรปัญญาแล้วครับวันนี้เราก็มาดูช่างนะครับ โชเฟอร์อาจารย์บีป่ะเนี่ย โอ้เจ้า FXZ นะครับ360นะครับโอ้ สองคันตัวเนี่ย โอ้มาตรฐานมาตรฐานนะครับนี่ครับ โอ้ นี่คือของทีมงาน ไล่ลินทองนะครับโดยท่านแม่เท่าแก่นะครับ อำพรลินทองนะครับโอ้มีแต่โหดๆเลยนะครับทีมงานนี้นะ โอ้ สองคันเลยนะครับ360นะ คันนี้จะเป็นจัมโบ้คันเก่านะครับนี่นะโอ้คันตั้งแต่เริ่มแรกนะครับนี่โอ้ ใส่มิชลินด้วยนะครับ โอ้สวยสวยสวย โชเฟอร์แต่งรถสวยมากนะครับ นะโอ้ นี่รถคีบสองคันนะครับเจ้า B27 จอดอยู่นั่นนะครับนี่ นะครับ แต่ละทีมงานนะครับเต้าแก่นะ ก็จะเริ่ม เช็ครถแล้วครับตอนนี้นะ
ไอ้อันลองไปถามเบิ่งที่บ้านยายเด้อหนูบ่มีหอดคันเพราะว่าหนูสิออกไปอันตลาด
โอเคโอเค
จ้ะลองไปเบิ่งค่ะเพิ่นอยู่
อยู่บ้านย้ายไหน
มารับบ้านนะแจ้งน่ะจ้ะ
โอเคโอเคโอเค ได้ เดี๋ยวถ่ายคลิปกัน แล้วตันทางบ่ล่ะปูออกได้บ่ ออกได้หยกเนาะ มาดูโชเฟอร์นะครับ ทีนี้เราก็จะไปถ่ายเขาแหละครับในไร่นะ โอ้
เดี๋ยวขังไว้
มีแต่แห้งทางเนาะรุ่นนี้เนาะ
นี่แห้งครับแห้งแห้งไป
จวดจัดจวดจัดเล่นวะ
จวดเลยเดี๋ยว
360เนี่ยกำลังดีเลียเลย มักแต่ถอกเกียร์เนี่ยเราบ่เล่นของน้อยแล้วเราเล่นแต่ของใหญ่เลย
ของแง่
เจ๊ใหญ่เนี่ย มันยี่พรพยายามธรรมดาพยายามอุบ
ของแง่เดี๋ยว
แต่ว่านี่ก็จะได้เปลี่ยนนิดหน่อยเนาะล้อนี่เนาะ
เปลี่ยนอยู่
เพราะว่ามันก็คือสีบืนไว้ดอกมันเป็นยางร่อง
อย่างอัดออก
ก็คือสีบกุ้มปีดอกคันเลี้ยนอ้อยก็ได้
ขึ้นดอกเปลี่ยนแล้ว
<laughs> สิได้เปลี่ยน
เปลี่ยนเบิดแหละไม่เปลี่ยนเบิด
อันนี้คันเก่านี่นะนี่คันละ คันสีชมพูยังคันใหม่เนาะ
คันไหม เปิดอัดเราดีบ่เขาดอกเปิดเลย
โอ้ยต้องมีแนวเผาหัวแล้ว <laughs> ปีนี้เพิ่นแบ่งเป็นสองทีมงานแล้วปีนี้ คาดไว้เนาะ
ครับสองทีมงาน
น่าจะเป็นสองทีมงานนี่เนาะ
งาน
เพราะว่าคนงานเราออกมาแยกได้ปีนี้ ทีมมันทางกันบ้านเพชรจะเรื่องอีกทีมหนึงนี่เนาะ
ครับ บ้านลาด ทีมหนึ่ง
ทีมหนึงกันปะ
ครับ สองทีม บ้านลาดนี่ทำไมเที่ยวนั่นมาว่ะ ทั้งคุณแม่ทั้งเอียง สารคาม
ทางไหน โอ้ทางสารคาม
สารคามพุ่น
รถสามคันนี่แยกเล่นมาที่ไหนปีเนี่ย
คันเขาเรียนคู่คันนี้แล้วคันใหม่ไปเรียนก็
โอ้
คันใหม่เรียนก็
ก็นั่นไปเล่นรถตัดมันน่ะ
ครับแม่น
โอ้ เล่นเดียวแล้วรถตัดเล่นยังเล่นดี เล่นพ่วงไม่ค่อยดีดอกรถตัด
มันบ่เหลือไหม
มันมาเหรียญซ่า
ครับมันบ่อันแล่นนั่นแล่นตอนเดียวนั้นบ่เหลือไหม
บ่
ครับ แล่นตอนเดียวบ่ค่อยเหลือ ต้องต่อลูก
โอ้ยักษ์ใหญ่นะครับแต่ละทีมงานก็ กำลังเช็คระบบนะครับ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ จะเปิดหีบแล้ว ลงตัดเมื่อใดเท่าแก่
วันที่ 4
ลงตัดวันที่4มามีคำสั่งมาแล้ว
นั่นแล้ว
ต้องตัดไปก่อนแล้วเนาะช่วงฮอดเมื่อกัต้นตันจนทานหลดมาล่ะ
เพราะว่าทำไม ให้ งานที่สวยงามผม
เอา
ว่าคนงานที่สวยงามจะเกี่ยวอย่างนี้
เดี๋ยวเสียงาม แต่มันได้อยู่ดอกของมิตรผลน่ะ แต่ว่าของทางอื่นบ่รู้ว่าได้บ่ได้
จอหน้าดำเลย
แต่ของมิตรผลได้อยู่ดอกได้มาแต่ใดได้มาแต่โดนแล้ว ใส่อ้อยสวยงามอ้อยบ่เป็นในหางปลาทูนี่ได้รวด ของมิตรผลเนี่ย
นี่
นี่ครับขุมพลังใหญ่เลยนะครับโอ้ทีมงานนี้เล่นแต่ของใหญ่เลยนะครับ <laughs>
แล้วแต่ทั้งนั้นเลย
เอา108แล้วไปจอดไว้แส108น่ะ
แล้วแต่ทั้งนั้นมาอยู่
สั่งอยู่ท่านในบ้านวะโอ
ครับมาอยู่
้ เดี๋ยวรอมาชมขุมพลังนี้นะครับสั่งมาแล้วครับ108นะครับคูบูต้าโอ้ มันเจนไม่ซ้ำติล่ะ
ฮะ
มันตัวไม่เลยวะ
ตัวไม่แล้วร้อยแปด้
โอ คักแล้วพี่นี่ FC ข่อยก็จะได้เห็นได้ปีหน้าพี่นะ <laughs> รุ่นใหม่เลย <laughs> โอ้เอา
เมื่อกี้
ไปดูลำโพงครับพา FC ไปดูลำโพง ไม่ใช่ลำโพงเปิดเพลงนะครับนี่ลำโพงต่อพ่วงนะครับโอ้ ย้ำสายมาใหม่เลยนะครับโอ้ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับนี่นะ มันมีดังโคกเคกโคกเคกเล่นวะเนี่ย เงียบกริบเล่นวะ โอ้ลำโพงครับ โอ้มาตรฐานมากเลยนะครับนี่นะ ดูชุดต่อระบบนะครับ ถือว่ามาตรฐานนะครับ FXZ นะครับอู้ใหญ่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  ของจริงนะครับ จริงของจริงโอ้ มาตรฐานเลยนะครับอ่ะ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ FC นะเรามาทำธุระพอดีแล้วก็เห็นก็เลยถ่าย FC ดูนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ โชเฟอร์ก็อัตราวีไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ